สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันศุกร์ที่13ขอไปครับศุกร์ที่19เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567นะครับเราเจอกันเช่นเคย วันนี้ก็มีฝนตกมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับถนนลื่น สองช่วงเวลาครับวันนี้วันศุกร์นะครับช่วงแรกก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับในไตรมาส 2ปรากฏว่ามีอัตราการเติบโตต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับคุณจิรดา ภักดิ์วิไลเกียรติเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้เรื่องของ ธุรกิจ ที่จะคาดว่าจะน่าจะเป็นธุรกิจที่ออกมารองรับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่นะครับใน10ประเภทด้วยกันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรม ในฐานะที่เคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ทำการยกระดับความปลอดภัยในการให้บริการโมบายแบงกิ้งของธนาคาร คือแอปพลิเคชัน MyMo นะครับด้วยการเพิ่มโหมดบริการที่ชื่อว่า MyMo Secure Plus ซึ่งจะเป็นการจำกัดการทำธุรกรรมเฉพาะบัญชีของตนเองเท่านั้นนะครับกรณีที่มีมิจฉาชีพ แฮ็กมือถือหรือว่าใช้รีโมทคอนโทรล ใช้รีโมทเพื่อ control มือถือของเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถจะทำให้การโอนเงินไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจำกัดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยธนาคารออมสินนั้นถือเป็นธนาคารแรกที่ได้ริเริ่ม ติดตั้งโหมดปลอดมิจฉาชีพขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการให้บริการกับลูกค้า ที่ใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการอยู่แล้วถ้าต้องการจะเปลี่ยนโหมดเป็น MyMo Secure Plus เนี่ยสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองเพียงแค่ไปที่ปุ่ม MyMo Secure Plus ซึ่งอยู่ทางมุมขวาบนนะครับแล้วหลังจากนั้นหรือว่าจะไปเลือกจากแบนเนอร์หน้าโฮมหรือว่าจากแถบการตั้งค่าก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้กดรับสมัครหรือว่าสมัครการใช้งานซึ่งจะต้องมีการกดยอมรับข้อกำหนดและก็เงื่อนไขของการให้บริการหรือว่าการเปลี่ยนโหมดหลังจากนั้นจะมีการสแกนใบหน้านะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแล้วจึงสามารถใช้บริการได้กรณีที่ลูกค้าใช้บริการไปแล้วอยากจะกลับไปใช้แอปพลิเคชัน MyMo แบบเดิมเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อแจ้งความประสงค์ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยน เงินฝากในบัญชีหรือว่าสลากออมสินให้เป็นเงินสดได้นะครับให้เป็นเงินสดพร้อมใช้ได้โดยจะให้วงเงินไม่เกิน95%ของมูลค่าสลากหรือว่าจำนวนเงินฝากคงเหลือในสมุดบัญชีของธนาคารออมสินนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่ง สามารถที่จะนำเอาเงินฝากหรือว่าสลากออมสินมาใช้ เปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อไม่เกิน95%ของมูลค่าสลากหรือว่าจำนวนเงินฝากที่คงเหลือไว้ในสมุดธนาคารของธนาคารออมสินนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อชีวิตสุขสันต์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ สามารถนำเอา เงินฝากในบัญชีของธนาคารออมสินหรือว่าสลากออมสินเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้เนี่ยนะครับคำถามคือว่าธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ ร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านส่วนทาง YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำ วันที่ 18 กรกฎาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณปิยวรรณสุขขจรวงศ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจจีนในไตรมาส 2 ซึ่งปรากฏว่าอัตราการเติบโตเนี่ยต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณจิรดา ภักดิ์วิไลเกียรติเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้ว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับตัวเลขที่น่าสนใจเนี่ยเดิมที เขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ร้อยละ 4.7 นะครับแต่ปรากฏว่าออกมาที่ร้อยละ 5.1 ซึ่งต่ำกว่าที่ขออภัยครับ ปรากฏว่าการขยายตัวเนี่ยการเติบโตเนี่ยนะครับอยู่ที่ร้อยละ 4.7 ซึ่งเดิมเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ที่ 5.1 เรียกว่าเป็นการต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ในไตรมาสที่ 1โดยภาพรวมเนี่ยนะครับการส่งออกแล้วก็การภาคการผลิตยังเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2/2567 นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเราไปพูดคุยกับคุณจิรดานะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณจิรดาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเศรษฐกิจจีนเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะเศรษฐกิจจีนล่าสุดก็เริ่มมีโมเมนตัมที่ชะลอตัวลงนะคะ
ครับ
ล่าสุดจีนเพิ่งประกาศตัวเลขเศรษฐกิจจีนไตรมาส 2 ออกมาของปี 67 นะคะก็ออกมาโตต่ำกว่าคาดการณ์ค่ะอยู่ที่ 4.7% นะคะชะลอลงจากไตรมาสแรกที่อยู่ที่
ครับ
5.3% แล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์ของตลาดที่ 5.1% ค่ะหรือว่าต่ำที่สุดในรอบ 5 ไตรมาสเลยค่ะ
ครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ก็ปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจโตชะลอนะคะ หลักๆก็เรื่องแรกเนี่ยมาจากการบริโภคในประเทศที่เติบโตชะลอลงค่ะ
ครับ
เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยยังมีความไม่ค่อยมั่นใจในเศรษฐกิจจีนนะคะ แล้วก็เหมือนความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในภาคอสังหาเป็นหลักค่ะ ก็เลยทำให้ครัวเรือนเนี่ยยังคงค่อนข้างระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่ฟื้นตัวชัดเจนค่ะ ก็ครึ่งปีแรกเนี่ยการลงทุนในอสังหาเนี่ยก็ยังหดตัวค่ะ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ไปกดดันเศรษฐกิจจีนในไตรมาสแรกไตรมาสที่2ของปีด้วยค่ะ
ครับ อืมครับ ปัจจัยหลักๆเขาเป็นคือโครงสร้างทางเศรษฐกิจเขาไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมฮะแตกต่างกัน
ใช่ค่ะจีนเนี่ยตอนนี้เขาเดิมเนี่ย จีนเขาจะค่อนข้างเน้นในฝั่งของพวกการลงทุนในภาคอสังหาแล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นปัจจัยหนุนเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ว่าด้วยปัญหาภาคอสังหาแล้วก็ที่เขาต้องการพยายามที่จะลดปัญหาหนี้ที่มันอยู่ในระดับสูงแล้วก็ลดการพึ่งพาภาคอสังหาเนี่ยมันก็เลยเหมือนเขายังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจค่ะในช่วงนี้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอาจจะนี่เป็นปัญหาหลักเรื่องของสงครามการค้านี่มีส่วนไปฮะ
สงครามการค้าที่ล่าสุดสหรัฐเพิ่งปรับขึ้นภาษีที่ล่าสุดเพิ่งประกาศปรับขึ้นภาษีนะคะจริงๆตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วยเป็นปัจจัยหนุนของภาคการส่งออกจีนในช่วงครึ่งแรกของปีนะคะก็จริงๆเศรษฐกิจจีนครึ่งไตรมาส
ใช่ ครับ
2เนี่ยได้ปัจจัยหนุนจากภาคส่งออกพอสมควรเพราะว่ามันเกิดการเร่งส่งออกไป
อืม
จากจีนไปสหรัฐค่ะก่อนที่จะมีการเก็บภาษีแล้วก็ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่จีนเขาเป็นประเทศใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ภาคการส่งออกก็พึ่งพาภาคการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักหรือเปล่าหรือว่าเน้นการส่งออกเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
จีนเขาพยายามจะเน้นการพึ่งพาภายในประเทศค่ะแต่ว่า
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนจีนเขาทางการจีนเนี่ยเขาก็ต้องเศรษฐกิจต่างไปจากที่อื่นนะคะเพราะว่าจีนเขาจะเน้นในฝั่ง
ครับ
supply หรือว่าฝั่งอุปทานเป็นหลักมันก็เลยทำให้มีการผลิตสินค้าหรือว่าผลิตของออกมาค่อนข้างเยอะค่ะและทีนี้กำลังซื้อในประเทศเนี่ยมันชะลอใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เกิดการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะมันก็เลยเหมือนกำลังการผลิตส่วนเกินทำให้เกิดการส่งออกไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะค่ะก็จะเห็นว่ามีปัญหาสินค้าจีนล้นตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ครับ ครับ ฮะฮะอันนี้ก็มีส่วนทำให้อัตราการเติบโตมันไม่ถึงที่คาดหมายไว้เลยฮะ
จริงๆการเร่งส่งออกไปในก่อนที่ จะมีการเก็บภาษีหรือจะเลือกตั้งจริงๆมันเป็นช่วยหนุนเศรษฐกิจค่ะเพราะว่ามัน
อ๋อ
growth ใน quarter 2มันเร่งตัวขึ้น
ครับครับ
ก่อนที่ จะมีการเก็บภาษีค่ะใช่
ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดมองดูตลาดภายในของจีนเขาเนี่ยเรื่องของการอุปโภคบริโภคนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณจิรดา
การอุปโภคบริโภคก็อย่างที่มีกล่าวไว้ว่าการบริโภคในประเทศค่อนข้างเติบโตชะลอลงนะคะเพราะว่าคนก็ยังระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่ถ้าดูในฝั่งของเงินเฟ้อจีนเนี่ยก็ล่าสุดก็ออกมาค่อนข้างอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะคะอุปสงค์ก็ยังคงอ่อนแออยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าจีนเนี่ยเขากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางฝั่งอุปทานเป็นหลัก
ครับ ครับ อืม
ก็เลยมีการเกิดกำลังการผลิตส่วนเกินซึ่งตรงนี้เนี่ยมันกดดันให้ระดับราคาสินค้าลดลงค่ะ
ครับ
ถ้าดูฝั่งราคา ดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยก็ยังคงปรับลดลง 17 เดือนติดต่อกันนะคะมันก็เหมือนเป็นยิ่งเป็นปัจจัยกดดันให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำในจีนเนี่ยค่ะ
อืม ครับโอ้แสดงว่า ประเด็นเรื่องความเสี่ยงทางเศรษฐกิจของเขานี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะจีนยังเผชิญความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจหลายด้านค่ะ
ครับครับมีอะไรบ้างฮะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
สามเรื่องหลักๆที่ตอนนี้จีนเผชิญความเสี่ยงในช่วงครึ่งหลังของปีที่จีนยังคงจะเจออยู่นะคะเรื่องแรกก็อย่างที่บอกว่าตัวการส่งออกของจีนเนี่ยยังคงมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็คือ
ครับ
ความกังวลเกี่ยวกับการยกระดับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนค่ะก็โดยเฉพาะหากนายทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งเนี่ยก็เขาก็ประกาศไว้ว่าเขาจะขึ้น
อืม
ภาษีนำเข้าจีน 60% นะคะแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ย
ใช่
10% ใช่ค่ะส่วนประเด็นที่2เนี่ยคือจีนเนี่ยเขายังคงเผชิญความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจนะคะจีนเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านฝั่งอุปทานเป็นหลักค่ะแต่ฝั่งอุปสงค์การใช้จ่ายเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากความไม่เชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจนะคะ
อืม
แล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับภาวะรายได้และการจ้างงานค่ะก็จีนเนี่ยเขามีแผนที่จะออกกฎเพื่อกำหนดเพดานรายได้ต่อปีของพนักงานในกลุ่มธุรกิจการเงินให้ไม่เกิน3ล้านหยวนต่อปีนะคะแล้วก็มีข่าวว่ามีการปรับลดพนักงานหลังรายได้ของบริษัทลดลงค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเดิมเนี่ยจีนเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านรัฐบาลท้องถิ่นเป็นหลักค่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทางการจีนเนี่ยพยายามจะลดความเสี่ยงกับปัญหาหนี้ท้องถิ่นลงนะคะก็กลายเป็นว่าหนี้ท้องถิ่นที่เคยเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลท้องถิ่นที่เคยเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัญหาหนี้ของท้องถิ่นกลายเป็นข้อจำกัดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนในภาพรวมค่ะ
อืมครับแสดงว่าปัญหาเขานี่แต่ละมณฑลก็ไม่เหมือนกันสิครับ
ใช่ค่ะรัฐบาลท้องถิ่น อาจจะเจอปัญหาจะเจอแต่ว่าในจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันแต่ในภาพรวมเนี่ยรายได้ของรัฐบาลท้องถิ่นภาพรวมเนี่ยมันน้อยกว่า รายจ่ายอะค่ะเขาก็พยายามที่จะปรับอยู่ดีเพราะว่ารายได้เดิมเนี่ยเขาเหมือนกับ
อ๋อ
มีรายได้หลักมาจากการขายที่ดินให้บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักพออสังหามันเจอปัญหามันก็เลยเหมือนขายที่ดิน
อ๋อครับครับ
รายได้จากการขายที่ดินลดลงแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยยังคงเดิมแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยทำได้ลดลงค่ะอาจจะต้องไปพึ่งพารัฐบาลกลางมากขึ้นในระยะต่อไปค่ะใช่
อืม ครับ อืมอ้าวแล้วอย่างนี้รัฐบาลกลางเขามีนโยบายเขามองการพัฒนาเขายังไงบ้างฮะ
จริงๆเขาก็มีรัฐบาลกลางเนี่ยมีออกมาช่วยเรื่องปัญหาหนี้ท้องถิ่นหลายหลายหลายส่วนนะคะแล้วก็
ครับ
คาดว่าน่าจะมีการปฏิรูปปัญหาของรายได้ด้วยอาจจะมีการโยก ภาษีของ ภาพรวมเนี่ยเข้ามาให้เป็นรายได้ของรัฐบาลท้องถิ่นมากขึ้นถ้าเกิดว่าอสังหามันไปไม่ได้แล้วขายที่ดินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในกระบวนการที่เขาน่าจะมีการ
อืม ครับ
ทำกันอยู่ในเรื่องนี้ค่ะใช่
อืมครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งส่วนภาคอสังหาของเขาเนี่ยตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายลงไปเยอะแล้วไหมครับ
อสังหาเนี่ยจีนก็มีมาตรการกระตุ้นออกมาต่อเนื่องนะคะก็ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจะเห็นข่าวว่าแบบมีการยกเลิกการกำหนดอัตราดอกเบี้ยจำนองมีการจัดสรรเงินทุน300,000
ครับ อ่า
ล้านหยวนให้ รัฐวิสาหกิจกู้ยืมไปนำไปซื้อบ้านที่สร้างเสร็จอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า
ครับ
ตัวเลขการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ยังคงหดตัวลงนะคะครึ่งปีแรกเนี่ยยังหดตัวอยู่ที่ลบ 10.1% ก็คือหดตัวมากกว่า quarter แรกอีกแล้วก็
อืม
ยอดขายบ้านก็ยังคงปรับลดลงค่ะทิศทางภาพรวมของอสังหาจีนเนี่ยก็ยังไม่ปรับดีขึ้นนะคะ
ครับ
ใช่ก็คิดว่าเพราะว่าปัญหามันค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเงินที่เข้ามากระตุ้นเนี่ยมันยังเป็นส่วน น้อยมากๆค่ะที่จะไปจัดการปัญหาได้ทั้งหมดภาพรวมก็คือยังน่าจะเป็นปัจจัยฉุดของเศรษฐกิจจีนอยู่ค่ะ
ฮะ แสดงว่ารัฐบาลเขามีเอาภาษาชาวบ้านคือมีตังค์ใช่ไหมฮะคุณจิรดา
รัฐบาลกลางยังมีก่อนยังมีรูมที่จะเข้ามากระตุ้นได้อยู่ค่ะแต่ว่าหลักๆจีนเขาไม่ได้จะให้อสังหาเนี่ยเป็น ไม่ได้เป็น driver หลักของเศรษฐกิจนะ
ธุรกิจหลักนะฮะอ่าครับครับ
คะเขาก็คงเหมือนแค่เอาเงินเข้ามาแบบประคับประคองเศรษฐกิจตัวภาคอสังหาเนี่ยให้ อยู่ให้แบบเหมือนประคองไปให้อยู่ให้แบบว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านให้ผ่านไปได้มากกว่าที่จะกลับมาเติบโตได้เหมือนในอดีตค่ะ
ครับ อ๋อคือแต่ว่าพร้อมที่จะ subsidize ให้กรณีที่ยังไม่ฟื้นตัวคืออะไรทำนองนี้นะฮะเขาพร้อมอยู่นะฮะคุณจิรดา
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเขาก็เคยจะเข้ามาช่วยหรือเข้ามาหนุนเฉพาะบริษัทที่มีแนวโน้มหรือมีโกรทที่จะไปต่อได้แต่ถ้าบริษัทไหนที่ดูแล้วไม่น่าจะไปต่อได้เขาก็น่าจะปล่อย
อืม
แล้วอะค่ะใช่
ปล่อยไปอืมครับครับแต่คงไม่ถึงขนาดเกิดฟองสบู่ใช่ไหมฮะเขาคงโครงสร้างคงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้จีนก็เหมือนอยู่ ในทำนองนั้นแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้จะแบบหมด
ครับ
ค่ะใช่
อืมครับส่วนเรื่องการเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศของเขาเนี่ยเขาทำยังไงครับคุณจิรดา
เขา จีนเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำเหมือนแบบในช่วงโควิดใช่ไหมคะที่แบบสหรัฐจะแจกเงินหรือว่ามีการแจกเงินให้กับผู้บริโภคโดยตรงเพราะว่าเหมือน consumption ในจีนเขาไม่ได้จะเอาเงินที่จะไปใช้ได้เหมือน character ของผู้บริโภคในจีนต่างจากประเทศอื่นค่ะเพราะฉะนั้นการกระตุ้น
ครับ
demand ของจีนเนี่ยเขาใช้เป็นโปรแกรมเหมือน trade in นะคะเหมือนกับให้เอา
อ๋อ
สินค้าเก่ามาแลกสินค้าใหม่ก็จะมีแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์เนี่ยค่ะที่แบบเปลี่ยนค่ะ
ฮะ อืม
จริงๆก็มี trade in บ้านด้วยแต่ว่าเหมือนคนไม่ได้ต้องการที่จะ <laughs> เพิ่มหนี้ในตอนนี้เลย
ฮะเอาของเก่าไปเปลี่ยนของใหม่ดีกว่า นะครับพูดถึงเรื่องการลงทุนในจีนนี่เป็นยังไงบ้างครับหมายถึงต่างชาตินะฮะ
การลงทุนช่วงนี้ใช่ไหมคะจริงๆ
ครับ
ปัญหาสงครามการค้าที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะมันก็เลยทำให้การมีการ relocate ออกไปจากจีนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนออกไปตั้ง การผลิตที่ใหม่เพื่อที่จะไม่ให้เจอปัญหาการภาษีนำเข้าที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ FDI จีนในช่วงที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มค่อนข้างลดลงค่ะ
ครับ
แต่ว่าจีนก็เหมือนพยายามที่จะดึงไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาด้วยการมีนโยบายต่างๆนะคะแต่ว่าปัญหาหลักมันคือปัญหาตัว geopolitics เนี่ยค่ะที่ยังทำให้เม็ดเงินไหลออกค่ะใช่
อืมอืม ครับ ครับซึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองดูคุณจิรดามองถึงไตรมาส 3เนี่ยทิศทางน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเรามองว่า ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยทางการจีนเนี่ยเขาน่าจะ ยังคงผ่อนคลายนโยบายการเงินนะคะอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่ามีการปรับลดสัดส่วนการสำรองของธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็เม็ดเงินภาคการคลังจากฝั่งรัฐบาลกลางเนี่ยน่าจะเข้ามาหนุนเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งหลังของปีค่อนข้างเยอะนะคะก็
ครับ ครับ
คิดว่า ในภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็น่าจะเติบโตได้ตามเป้าหมายของทางการที่ 5% ค่ะ
5% อืม ครับน่าจะได้ใช่ไหมฮะน่าจะไม่มีอุปสรรคอะไร
ตัวที่จะหนุนจริงๆก็คือมาตรการภาครัฐนะคะต้องดูว่าเขาจะออกมา มากน้อยแค่ไหนใช่เพราะมันเป็น driver
นั่นสิที่มันจะไป คือมันจะไปชนกับช่วงเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับที่จะมีปัญหากับสงครามการค้ากับอเมริกาเนี่ยฮะ
สิงหาคมจะเป็นช่วงที่สหรัฐจะเริ่มเก็บภาษี
ใช่
นำเข้าจากจีนแต่ว่าปริมาณสินค้าหรือว่ามูลค่าเนี่ย มันถือว่าไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับในอดีต
เลยฮะอ๋อ
ใช่แต่ว่าที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือถ้าเกิดว่าทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเนี่ยค่ะอันนั้นก็คือจะขึ้น
อ่าครับครับ ครับอันนั้นคือยาวเลย
ใช่
ครับอ่ะก็ต้องติดตามกันเอาเป็นว่าของไทยเราก็ไม่น่าห่วงอะไรนะฮะตอนนี้ก็ดูมันมีของที่จีนเขาส่งออกเนี่ย มีที่ส่งออกมาในประเทศไทยนี่มีเยอะไหมครับ
อ๋อก็จะเห็น มีค่อนข้างเยอะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เป็นสินค้าล้นตลาดส่งมาที่ไทย
ครับ ฮะฮะฮะ
ก็ หรือว่าแบบถ้าเกิดสุดท้ายแล้วปัญหา ตลาดรถยนต์ที่ทางยุโรปขึ้นภาษีจีนอาจจะมีการเปลี่ยนมาลงที่ไทยไหมหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องรอดูต่อไปค่ะเพราะว่าโรงงานรถยนต์ไฟฟ้าหรืออะไรก็มาไทยค่อนข้างเยอะของจีนนะคะ
ครับ อ่าฮะฮะครับได้ครับอ่ะเอาละครับวันนี้
มันก็จะ
ครับ
นะคะ
ได้ครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณจิรดาครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณจิรดาภักดิ์วิไลเกียรตินะครับเจ้าหน้าที่วิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจ ในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจกับเรื่องราวของ ธุรกิจ ที่จะรองรับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ 10 ประเภทนะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อชีวิตสุขสันต์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่สามารถ นำเอาเงินฝากในบัญชีของธนาคารออมสินหรือไม่ก็สลากออมสินเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้นะครับคำถามคือว่าธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ จำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ